เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ชัวร์ไหมคะ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่เปิดก่อนแหละ
ไปก่อนนะครับ
เปิดก่อน
อะไรเอ่ย ข้อที่หนึ่งเฟรนช์ฟรายเห็ด
หนึ่งครับ ครับ
เป็นไฟเห็ด
ดึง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 เฮ้ยตรงหรือเปล่า เฮ้ยหุย
<laughs>
คุณพ่อคุณแม่ตื่นเต้นไหมคะ <laughs> เฉลยแล้ว
อ๋อ
อ่า
ตรงกันเฟรนช์ฟรายเห็ดได้ไปแล้วหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
คะแนนทำไมถึงคิดว่าเป็นเฟรนช์ฟรายเห็ดนะ
เฟรนช์ฟรายเห็ดมันเป็นเมนูเห็ดที่เด็กๆทุกคนชอบหมดทุกคนเลย
เด็กชอบหมด
เหรอมันเป็นยังไงน้องเอินมาเอาเห็ด
ครับ
เฟรนช์ฟรายเห็ดก็ใช้เห็ดโคนญี่ปุ่นเอาไปชุบแป้งทอด
มาทอด เห็ดโคนญี่ปุ่นไปชุบแป้งทอดแล้ว
แล้วพอออกมาก็ถ้ากินคู่ก็กินกับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอะไรอร่อยดีคะเดี๋ยวพี่แอนเอาไปทานบ้าง
น้ำจิ้มบ๊วยเจี่ย
บ๊วยเจีย <laughs> น้ำจิ้มบ๊วยเจียอ๋อน้ำจิ้มหวานใช่ไหมน้ำ
<laughs> บ๊วยเจีย น้ำจิ้ม
ครับ
จิ้มบ๊วยอ๋อ
หวาน
คือนี่เป็นเมนูที่ทำให้ทานอยู่แล้วเหรอ
มัน ใช่ครับก็คือเด็กๆส่วนใหญ่ก็ผู้ปกครองหลายคนนะ
อืม
ลูกไม่ทานผักไม่ทานเห็ดอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อ
พอเราเอามาทำเราบอกว่าเป็นเมนูเฟรนช์ฟรายเห็ด เขาก็ทดลองไงพอลองปุ๊บ
ค่ะ เฮ้ย
อร่อย
มันทอดอ่ะ
โอ้โหกินกันแบบโอ้โหใหญ่เลยสั่งเพิ่มอะไรเงี้ย
อ่า
เพราะมันรสชาติเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยจริงๆมันเป็นเห็ดโคนญี่ปุ่นนะตัวความยาวของมันมันเป็นเห็ดที่มันเป็น
ไอยานางิป่ะ
มี ใช่ยานางิใช
อ่าใช่ยานางิยา
ยานางิ
่
นางิ
อ๋อที่มันยาวๆหัวเล็กๆ
ชุบแป้งทอดอ่า
ใช่ใช่
น้ำตาลน้ำตาลนะ
แล้วพอ นำไปจิ้มเด็กก็ชอบโอ้โหกินกันใหญ่เลย
อ๋อมันจะกรอบๆนะ พูดแล้วคุณผู้ชมหิวใช่ไหมคะ
ครับ
<laughs> อ่ะไปแล้วนะคะหนึ่งข้อค่ะได้ไปอีกหนึ่งคะแนนและข้อสุดท้ายค่ะมาช่วยกันลบช่วยกันลบช่วยกันลบ ข้อสุดท้ายนะคะพี่แอนถามว่าสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดใดที่น้องเอินเคยไปแล้วชอบมากที่สุด สถานท่องเที่ยวใดที่น้องเอินเคยไปแล้วชอบมากที่สุด 1. ทะเลจังหวัดภูเก็ต 2. เกาะช้างจังหวัดตราด 3. เซ็นทรัลแกรนด์พัทยาจังหวัดชลบุรี สถานที่ท่องเที่ยวใดที่น้องเอินเคยไปแล้วชอบมากที่สุดคุณพ่อคุณแม่เริ่มลังเล
หาย
<laughs> ห้ามแอบดูนะ 1.
ล่าสุด
ทะเลจังหวัดภูเก็ต 2. เกาะช้างจังหวัดตราด 3. เซ็นทรัลแกรนด์พัทยาจังหวัดชลบุรี ยิ้มมองหน้ากันคุณแม่ มีการส่งสายตาให้น้องเอินแปลว่าอะไรคะ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าเขาจะเลือกอะไร
แน่ใจอะเสร็จยังเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วนะคุณพ่อคุณแม่มั่นใจไหม
ครับ ไม่ค่อยมั่นใจ
ไม่ค่อยแน่ใจ
ไม่ค่อยมั่นใจเหรอ
เท่าไหร่
<laughs> ปรึกษากันโอเคแล้วไหมคะ
โอเคค่ะ
ครับ
อ่ะงั้นคุณพ่อคุณแม่เปิดก่อน ข้อที่หนึ่งทะเลจังหวัดภูเก็ตยิ้มอย่างนี้แปลว่าอะไรเนี่ย
ไม่ตรงแน่เลย
<laughs> เอาเปิดเร็ว
ไม่บอกว่าเป็นดารา นั่นเป็นดารา
เห็นไหม
เอานี่อะไรคุณพ่อบอกว่าคิดว่าอะไรตอนแรกคิดว่าอะไรคะ ตอนแรกคุณพ่อคิดว่าเป็นอะไร
อะไรนะครับ ก็คืออย่างนี้ไอ เซนทราเนี่ยเขาก่อนคือเขา พวกผมเนี่ย
มีกิจกรรมเยอะ
สมัยมัธยมเพื่อนที่จบมัธยมมงฟอร์ตมาด้วยกันเนี่ยจะจัดเที่ยวทุกปีมานานแล้ว
อ่า
และทุกครั้งก็จะไปมีลูกมีอะไรไปด้วยกันทุกครั้งแต่ครั้งล่าสุดเราไปที่ เกาะช้าง
อ๋อ
แล้วก็มีการดำน้ำอะไรกันเนี่ย
สนุกสนาน
อ่าแต่ตอนลืมไปอีกอันนึงว่าเซนทาราตอนนั้นคือเด็กชอบมากเลยเด็กทุกคนเล่นน้ำเออเล่น
มันมีเครื่องเล่น
โอ้
น้ำมันอยู่ในนั้นนะ
อืม
อ๋อมันก็เลยไปนิดนึงนิดนึงพลาดไปนิดนึง
ก็เลยก้ำกึ่งก็เลยเมื่อกี้เลยบอกไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะทั้งหมด4คำถามนะคะตอบถูกไป3คำถามดังนั้นเก็บสะสมคะแนนไป3คะแนนค่ะเราจะมาเปิดป้ายกันเลยนะคะขอป้ายขึ้นมาเลยค่ะ3คะแนนนะคะสามารถเปิดป้ายเพื่อรับทุนการศึกษานะคะจากโอวัลตินสมาร์ทนะคะเปิดป้ายได้3ครั้งด้วยกันนะคะจำนวนป้ายเรามีป้ายทั้งสิ้น8ป้ายด้วยกันนะคะเดี๋ยวจะให้คุณพ่อคุณแม่คุณลูกลองเลือกกันดูว่าจะชอบป้ายโอวัลตินสมาร์ทหมายเลขใดนะคะมีทั้งหมด3ป้ายด้วยกันต้องนั่งคิดตัวเลขในใจเหมือนกันนะคะอ่ะใครจะเปิดก่อน
ครับ
มาเอิญ
อ่ะน้องเอิญ
อืม
ชอบโอวัลตินสมาร์ทหมาย
หมายเลข 8ค่ะ
เลข8โอวัลตินสมาร์ทหมายเลข8เปิดค่ะ โอ้โหได้เสื้อได้เสื้อ
ไม่เชื่อ
โอ้มา3คนนี่คนละเบอร์เลยต่อไปใครดีคะ
ปาง
เอาฮะ เอาเลขสามเลขสามเลยบอกเลขสาม
อ๋อมีกระพายกระซิบนะสาวน้อยตัวน้อยอ่ะโอวัลตินสมาร์ทหมายเลข3เปิดค่ะ โอ
โอ
2,000 บาทอ่ะ
้
้
อีกอะไรคะอะไรอีกคะ
อืม
เลขหนึ่งป้าย
หมายเลข5ค่ะ
หมายเลขห้า
นี่มีพลาย โอวัลตินสมาร์ทหมายเลข5เปิดค่ะ เปิดสิ เปิดสิ
1,000
โอ้
อ้าว
บาท
โหช่วยได้เลยทีเดียว แหม เดี๋ยวพี่แอนจะให้เปิดทั้งหมดนะคะแต่ว่าอยากสมมติว่าคิดในใจสมมติคิดในใจนะเล็งให้คนละอันอันไหนเดีย แต่อันนี้ไม่ได้เปิดนะให้ทายเล่นๆเลข 1คุณพ่อเลขอะไรคะ
เลขหนึ่ง ค่ะ
เมื่อกี้เลขห้าไงที่ว่าจะเปิดพอดีเปิดไปแล้วให้เลือกใหม่อีกเพิ่มอีกเหรอ
อ๋อคือนี้ให้เดาค่ะว่าเดี๋ยวจะเปิด
ไม่ใช่เดา
อ๋ออ
เฉลยให้หม
เฉยๆจะ
๋อ
ดจะ
เปิดให้
สี่สี่สี่
ได้เล่นสี่อ่ะเราเบอร์อะไรคะ
อืม2ค่ะ
2อ่ะงั้นเปิดให้หมดเลยค่ะดูซิว่าแต่ละคนใครจะเดาถูกแล้วผิดกันบ้าง โอ้
อ๋อ
ถือว่าได้
โอ้โอเคนะเนี่ยครับเออ
โอเคนะใช้ได้เลยทีเดียววันนี้ค่ะน้องเอิญและครอบครัวได้รับทุนการศึกษาจากโอวัลตินสมาร์ทรวมทั้งสิ้นนะคะ 3,000 บาทค่ะพร้อมเป้และเสื้อแจ็คเก็ตนะคะสวยๆค่ะพร้อมกับนี่เลยกระเช้าโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลานะคะดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรงขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เรียบร้อยตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ นะคะถือว่าน้องเอิญเป็นเด็กที่น่ารักมากนะคะเพราะว่า เรื่องของการเรียนเขาก็ไม่ตกบกพร่องก็ไปเรียนทุกอย่างเป็นเด็กมีวินัย
ครับ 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 ครับ
การกีฬาเขาก็ได้ดี
ครับ
พองานที่บ้านก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน
ครับ
เรามีวิธีในการเสริมสร้างความอบอุ่นในครอบครัวยังไงเผื่อจะเป็นไอเดียที่ดีให้กับคุณผู้ชมท่านอื่นด้วย
ยังไง
ก็พยายาม อยากให้มีกิจกรรมครอบครัวทำร่วมกันนะครับ ก็คือตอนนี้ เดิมทีตอนนี้ผมมีเปิดกิจการฟาร์มด้วยมันต้องกลับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
ช่วงก่อนที่
แต่จริงตัวที่บ้านนี่อยู่ที่จังหวัด
อยู่ที่ปทุมครับอยู่ใกล้ๆเมืองทองธานี
อ๋อแต่ว่าเราต้องขับไปดูกิจการที่นู่น
ใช่แต่
ค่ะ
ก็เลย เมื่อก่อนเราจะมีวันอาทิตย์เป็นวันครอบครัวที่ไม่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันแต่คราวนี้พอมันมีกิจการที่นั่น
อืมค่ะ
มันก็ต้องไปพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ตอนนี้ตัดใจ
อืม อืม
ยอมก็คือวันอาทิตย์เรากลับมา
คือเรา
เพื่อมาทำกิจกรรม
ครอบครัว
ขอหยุดหนึ่งวัน
ครอบครัวเนี่ยเขาจะ
เราก็ต้องยอมเนอะบาง
<laughs>
ใช่
ทีหลาย
ขอหยุด
ใช่ครับ
คนบอกว่าลุยเรื่องงานเรา
หนึ่งวัน
ทั้งที่
ก็ต้องเพื่อครอบครัว
ที่เขาใหญ่เนี่ยมันจะเป็นการท่องเที่ยวของเขาใหญ่คนจะเที่ยวเพราะวันหยุด
อือหือค่ะ
ใช่ครับเพราะมันเป็นคนท่องเที่ยวในเมืองประเทศไทยคนไทยที่เที่ยว
เป็นวันของการ ทำงานเลยล่ะ
แต่ถ้าเราได้มันได้ตังค์แต่ไม่ได้ครอบครัวผมเลือกครอบครัวดีกว่า
แต่ อืมเนอะสำคัญคือวิธีคิดของคุณพ่อคุณแม่ที่เราต้องทุ่มให้ครอบครัวด้วยแต่เราก็พาลูกไปช่วยที่ฟาร์มวันไหนนะคะ
ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ก็คือเดิมเมื่อก่อนเนี่ยเขาไปได้แต่ช่วงหลังๆนี้ตอนนี้พี่คนโตเขาจะสอบเข้ามหาลัยละ
โอ้ถึงวัยเข้ามหาลัยแล้วนะ
ใช่ครับม.6 แล้วครับ
โอ
ค้นกลางก็ม.4 ละ
ค่ะ
ก็ มันแล้วตอนนี้เขาเรียนโครงการ World Class Standard School อะที่สอนวิทย์คณิตภาษาอังกฤษ
อืม
เขาเลยต้องมาเรียนเสริมที่โรงเรียนจัดให้ทุกวันเสาร์
ค่ะ
ก็มีแต่น้องเอิญนะครับที่ว่างเสาร์อาทิตย์
อืม
ก็เลยช่วงนี้ก็เป็นน้องเอิญ
หนูก็เลย
เออก็เลยต้องชวน
ไป อ่าแต่บางทีเขาก็ขออาทิตย์นี้ขอนะครับเป็นนั่นอ
เออมัคคุเทศก์
<laughs> อ่า
ย่างเงี้ยขออยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อ
แล้วถ้าอย่างนั้นปุ๊บเราก็ไม่เจอลูกเสาร์อาทิตย์ไง
ค่ะ
ผมก็เลยตัดสินใจ
อืม
ว่าวันอาทิตย์เราขอกลับมาแล้วกันครับ
อ๋อก็คือเราได้อยู่กับคนส่วนคุณแม่ล่ะคะไปกับคุณพ่อด้วยไหมคะ
ไปค่ะไปด้วยกันตลอด
อ๋อเราก็ต้องไปดูแลกิจการด้วยกัน
ใช่ครับไปด้วยกันตลอด
นี่คือให้พี่น้องช่วยกันดูแลกันและกันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ครับ
เวลาที่เราต้องไปทำงาน
ครับแล้วก็สอนให้ก็คือ พี่ต้องดูแลน้องน้องต้อง
พี่ดูแลน้อง
อืม
เชื่อฟังพี่
เชื่อฟังไหมเนี่ย ถามคนคาราเต้หมดเลยพี่แอนห่วงเหลือเกินเวลาทะเลาะกัน
ที่บ้านสอนไว้ครับ ถ้าลงไม้ลงมือกันเมื่อไหร่โดนทั้งคู่
<laughs> โอ้
แล้วก็จะมาสอบสวนอีกว่าใครผิด
แล้วโดนเพิ่มโดนเพิ่ม
ผิดโดนเพิ่มอีกที
โอ้โห
ก็เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีตีกันเลยบ้านผม
เพราะว่าคุณพ่อเหียบ
ครับพี่น้องสามคนไม่เคยตีกันมีแต่หมั่นไส้กันนิดหน่อย
คุณพ่อเฮีย
อ๋อ
ครับ
นิดนึงแต่ยังไว้ยังไว้
ครับ
มีค่ะมีซ้อมเป็นรูปแบบคาราเต้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะซ้อมที่บ้าน
มี
ซ้อมกันเล่นเฉยๆแต่
ยกขาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ทะเลาะกันซึ่งลงไม้ลงมือกันเนี่ยไม่มีครับ ครับ
อืมแล้วพี่มีช่วยเราซ้อมคาราเต้ไหมคะ ช่วยยังไงอ่ะ
นี่ค่ะ ก็เวลาจะไปแข่งที่มาเลเซีย
อืม ค่ะ
พี่คนกลางก็จะช่วยสอนท่ารำ
พี่คนกลางชื่ออะไรเอ่ย
ออมค่ะ
พี่ออมพี่ออมช่วยซ้อมให้
ค่ะ
ยังไงซ้อมเหมือนคุณพ่อไหมเมื่อกี้
ซ้อมกาตาร์
คาตะคือยังไงคะ
คือท่ารำค่ะ
อ๋อคือคอยช่วยซ้อมตลอดเวลา
อ๋อท่า
ค่ะ เวลาที่หนูไม่เข้าใจหรือผิดหรือทำไม่ถูกก็จะช่วยค่ะ
นี่ดีเนอะพี่น้องรักกันด้วยเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะอีกหนึ่งครอบครัวที่มีมาฝากกันในวันนี้นะสำคัญคือคุณพ่อคุณแม่คุณลูกต้องหาเวลาร่วมกันถึงแม้ว่าเวลาน้อยอย่าลืมค่ะทุกเวลาเป็นเวลาคุณภาพได้นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
อ่า
ค่ะ
ตอนนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะถ้าหากว่าผู้ชมมีไอเดียดีๆอื่นๆหรือมีคำถามข้อสงสัยยังสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้นะคะส่วนแอนนะคะพร้อมครอบครัวน้องเอิญนะคะคุณพ่อคุณแม่และน้องเอิญ ทีมงานทุกคนลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เคล็ดลับการส่งเสริมน้องเอินนะครับผมส่งเสริมน้องเอิน การเรียน กีฬาและก็ดนตรีนะครับ การเรียนนี่ผมส่งเสริมโดยการให้ น้องเอินเนี่ยเรียนคู่มอง คู่มองนี่มันจะส่งเสริมเอิน คู่มองนี้เป็นการให้ทำการบ้านทุกวัน ทำการบ้านแล้วเกิดการคิดเลขทุกวันการคิดเลขทุกวันจะทำให้สมองดีนะครับ แล้วก็การทำงานทุกวันนี้จะฝึกวินัยให้กับเด็กทำให้น้องเอินมีวินัยนะครับ ส่วนกีฬานี่ผมจะให้เล่นกีฬา ก็ได้สักอย่างหนึ่งแต่พอดีเราเลือกคาราเต้ น้องเอิมก็ทุกวันนี้ก็เล่นคาราเต้เล่นจนได้เป็น นักกีฬาได้แข่งเป็นตัวแทนทีมชาติไปแข่งนะครับ ส่วน ดนตรี ตอนเด็กนี่ผมเสริมให้น้องเอิญได้เล่นดนตรี คือดนตรีให้เล่นเปียโนเล่นเปียโนนี่มันจะเสริมปลายสัมผัสที่ปลายนิ้ว ทุกนิ้วนะครับ การที่กระตุ้นปลาย ประสาทสัมผัสที่อยู่ปลายนิ้วเนี่ยมันจะทำให้เด็กมีสมองที่ดีมีไหวพริบมีปฏิภาณ นะครับ ส่วนอาหารก็ให้เสริมให้ทานพยายามเน้นให้ทานผักซึ่งปกติโดยทั่วไปเด็กจะไม่ค่อยทานผักอยู่แล้วผมก็จะพยายามเสริม แล้วก็มีน้ำมันปลานะครับอย่างโอวัลตินนี่ก็มีน้ำมันปลา มีโอเมก้าที ก็จะเสริมให้เอิญได้มีสุขภาพที่ดีมี ร่างกายที่ดีนะครับ